โอ้ แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว แจ่มเลย แจ่มเลย ฝนตกยามมื้อเช้ามาหลายมื้อ แดดก็บ่ค่อยเห็น มื้อนี้แดดออกแล้ว แดดออก โอ้ สวย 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 แจ่มเลย บรรยากาศ ต้นไม้ถืกแดด สว่างสวยเลยทีเดียว เอา พาเบิ่งต้นไม้ เพิ่นคือสิมักอยู่ดอก แดดออกแล้วเด้ แดดออกแล้ว เพิ่นสิได้สังเคราะห์แสงเด้ เพิ่นสิได้มีอาหารปรุงอาหารกินเด้ นะครับ นี่ต้นไม้ ยามมื้อเช้า 9 โมงเช้าแดดออกครับพี่น้อง หลายมื้อมามีแต่ฝนตก มีแต่ฝน หาแดดก็บ่พ้อ มื้อนี้แดดออกแล้ว โอ้ ต้นไม้บ่ค่อยเป็นระเบียบปานใดดอกพี่น้องเอ้ย หญ้าเกิดก็หลาย บ่มีจังหวะเวลาที่สิมาแต่ง เอา ปล่อยเพิ่นดูแลรักษาเจ้าของ เทวดารักษาเอาเด้อ <laughs> นี่ อันนี้ปล่อยไว้เทิงนี่แต่โดนแล้วเด้นี่ ยังงามอยู่เด้นะ อันนี้สับปะรดสีครับพี่น้อง นี่สับปะรดสี สับปะรดสีเล็บแดงนะ อยู่ปลายมันจะเป็นเล็บ คล้ายๆ เล็บแดง คล้ายๆ ผู้หญิงทาเล็บแดง แต่ภาษาเขาว่านีโอซันชิง นีโอซันชิง ซื้อมาจากออนไลน์ ประมาณ 5 ปีที่แล้วนี่ แค่สามต้นครับพี่น้อง ตอนนี้นะ โอ้ย จนหกเฮียนหกซาน <laughs> นี่ครับ นะ เคล็ดลับในการปลูก เคล็ดลับ อันนี้เอาออกจากกระถาง ทันได้เอาใส่กระถางใหม่อยู่ เคล็ดลับในการปลูกสับปะรดสีพี่น้อง อย่าปลูกใส่กระถางใหญ่เด้อ ถ้าปลูกใส่กระถางใหญ่นี่ โอ้ ดอกเข็มงามอีหลี เข็มแดงครับ สวย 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 เข็มแดงตามด้วยเข็มเหลือง มาเว้าเรื่องสับปะรดสีต่อครับพี่น้อง สับปะรดสีเวลาปลูกนี่ อย่าปลูกใส่กระถางใบใหญ่ ปลูกใบเล็กๆ ครับ ถ้าปลูกใบใหญ่มันสิเป็นหยัง มันสิแตกหน่อเร็ว มันสิแตกหน่อเร็ว แล้วก็เกิดดอกเร็ว ออกดอกเร็ว มันสิบ่สวย ทรงพุ่มมันสิบ่สวยครับพี่น้อง ถ้าใช้กระถางใบเล็กๆ เขาใหญ่ขึ้นยังค่อยขยับนะ มันใหญ่ขึ้นยังค่อยขยับ ขยับขยายกระถางให้ใบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต้นสับปะรดสีนี่เขาสิสวย แต่ถ้าปลูกใบใหญ่เลย กระถางใบใหญ่เลย ขณะที่ต้นน้อยๆ มันสิแตกหน่อออกเร็วนะครับ แต่บางคนก็มักบ่คือกันล่ะวะ อันนี้นี่แตกหน่อออกมามันก็เป็นทรงพุ่ม มันก็หลายต้นเนาะ อาจสิสวยอีกมุมหนึ่ง บางคนอาจจะว่าสิสวย แต่ผมบ่มักครับ ผมบ่มักนะ ผมมักอยากให้มันอยู่ต้นเดียวเดียวๆ สวยๆ นะ นะครับ เขาอยู่ต้นเดียวต้นเดียวจั่งซี้พี่น้อง อันนี้ทรงพุ่มทันได้มาเต็มเด้นี่ เพราะว่าผมเอาไว้บนตอไม้ที่โชว์เมื่อกี้นี่ นี่ถือว่าสวย สีสวยเลยพี่น้อง สีสวย แต่ว่าฟอร์มยังบ่ทันเต็ม ฟอร์มตัวนี้ก็ 60 เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเด้นะครับ นี่คือสับปะรดสีเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากปลูกสับปะรดสีสวยอยู่เด้ ปลูกในบ้านในซองนี่สวยอยู่นะครับ นี่คือสับปะรดสีพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง เห็นแดดออกก็เลยมาถ่ายทำต้นไม้ให้เบิ่ง ถ่ายคลิปต้นไม้ให้เบิ่ง ตอนนี้หายแล้วเด้บัด <laughs> แดดหายแล้ว แต่ยังสว่างอยู่นะครับ นะ ฝนตกดูครับพี่น้อง ฝนรินดูช่วงนี้นะ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านพ่อใหญ่วีนะครับ นะ นี่ต้นไม้ โอ้ มักคักเด้ มักคักวันต่อไปหน้าฝนนี่นะ อันนี้มาให้เบิ่งอีกอันหนึ่งครับนี่ อันนี้เล็กๆ นี่ มินิไทเกอร์ครับ เสือน้อย เสือน้อย สับปะรดสีเสือน้อย อันนี้ไฟบอล ไฟบอล ลูกไฟนี่ สับปะรดสีนี่ พวกนี้สู้แดดได้ อยู่กลางแดดได้นะครับ นะ นี่ครับ นะ บ่ได้ขยับขยายเพิ่นก็ดอก ปล่อยไว้อยู่บนตอไม้ครับ นะ มัดไว้อยู่บนตอไม้ สวยอีกแบบหนึ่ง ถ้าพี่น้องมีพื้นที่ก็สามารถตกแต่งหน้าบ้าน มุมหน้าบ้าน สวนหย่อมหน้าบ้านได้สวยๆ ครับพี่น้องนะ อันนี้ผมก็หน้าบ้านผมค่อนข้างสิแคบ ก็พื้นที่จำกัด ก็เฮ็ดได้นิดๆ หน่อยๆ แต่ยังไม่เป็นระเบียบมากมายนัก เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาให้เขาพี่น้องเอ้ย นะครับนะ เอา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของแดดออกยามมื้อเช้า 9 โมงเช้า เพราะว่าบ่เห็นแดดหลายมื้อแล้วนะ พ่อใหญ่วีก็ดีใจเห็นแดด ดีใจนำต้นไม้ <laughs> บรรยากาศนะ บรรยากาศดีๆ งามๆ ก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง นำมาฝากครับ นำมาฝาก ว่าสิเว้าน้อยเดียวก็ไปหลายเตื้อละ เอา พบปะพี่น้องส่ำนี้ครับ มื้อนี้ครับ สวัสดีครับ